บทอ่านที่หนึ่ง พระเจ้าไม่หมดความอดทน พระองค์ส่งกีเดโอนไปช่วยชาวอิสราเอล แต่ท่านสงสัยว่าถ้าพระเจ้าอยู่กับอิสราเอล ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เลวร้ายกับอิสราเอล เทวดาจึงบอกท่านว่าพระเจ้าสถิตกับท่าน และท่านจะเอาชนะชาวมีเดียนอย่างง่ายดาย ข้อคิดสำหรับพระเจ้าแล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ความร่ำรวยเป็นพระพรของพระเจ้า ถ้าเรารู้จักแบ่งปันพรนี้ให้คนอื่นด้วย พระเยซูเจ้าเมื่อเห็นหนุ่มเศรษฐีเดินหนีไป พระองค์จึงบอกเราว่า คนร่ำรวยจะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ยากมาก อูฐจะรอดรูเข็มยังง่ายกว่า ที่กรุงเยรูซาเล็มมีประตูชื่อรูเข็ม มันเป็นประตูที่ต่ำมาก คนเดินเข้าออกต้องก้ม ฉะนั้นถ้าอูฐจะมาลอดประตูนี้ คนต้องขนสัมภาระออกจากหลังเสียก่อน แล้วให้อูฐคลานเข้า หนุ่มเศรษฐีแบกสมบัติที่สักวันหนึ่งจะเป็นของคนอื่น แล้วเขาเองก็จะจากโลกนี้วิญญาณเปลือยเปล่าเพื่อไปพบพระผู้สร้าง ดังนั้นศิษย์ของพระคริสต์เจ้าต้องละทิ้งทุกอย่างเพื่อติดตามพระคริสต์ แต่ถ้าเขายังติดยึดอยู่กับเงินทองข้าวของ เขาก็จะไม่ได้รับรางวัลที่พระองค์สัญญาไว้